ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สื่อกระทิงเผย ผีและสิงห์และเปอาเชร่วมยื่นซองคว้านิโก้มีการเปิดเผยจากสื่อในสเปนระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีและปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ยื่นข้อเสนอให้กับแอตเลติกบิลเบาเพื่อคว้าตัวนิโก้วิลเลียมส์ไปร่วมทีมตามรายงานจากสื่อสเปนอย่างนาซงนานเผยว่านิโก้วิลเลียมซึ่งตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายออกจากแอตเลติกบิลเบาในช่วงซัมเมอร์นี้และทางแมนยูไนเต็ดก็ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเขาแล้วในตอนนี้สื่อในแคว้นกาตาลันอ้างว่านอกจากแชมป์อังกฤษ 20 สมัยแล้วแม้แต่เชลซีและปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ได้ยื่นข้อเสนอมาเช่นกันในขณะที่บาร์ซ่ายังคงเป็นทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองอย่างไรก็ตามวิลเลียมได้ตัดสินใจที่จะอยู่ค้าแข้งที่ซานมาเมสต่อไปในฤดูกาลหน้าโดยมีรายงานว่าดาวเตะวัย 22 ปีได้ให้สัญญากับครอบครัวและอีนากิวิลเลียมพี่ชายของเขาว่าเขาจะอยู่เล่นในยุโรปกับบินเบาต่อไปโดยบินเบาจะได้เล่นในยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจคว้าตัวมานูโกเน่กองกลางจากโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักมาร่วมทีมตามรายงานจาก SITC ระบุว่ากลัดบักพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับการย้ายทีมของนักเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้และตัวแทนของโคเน่ได้เริ่มติดต่อกับสโมสรต่างๆหลายแห่งแล้วเป็นที่เข้าใจว่าสเปอร์และลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟูแล่มและเอซีมิลานต่างก็ทราบถึงสถานการณ์ของนักเตะรายนี้แล้วขณะที่เชลซีมองว่าเขาเป็นตัวแทนที่ดีของคอนเนอร์กาลาเกอร์แม้ว่าการย้ายไปลิเวอร์พูลจะอยู่ในแผนเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแต่แมนยูไนเต็ดรู้สึกว่าพวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะคว้าตัวกองกลางที่มีพรสวรรค์คนนี้มาได้ในครั้งนี้ปีศาจแดงจะสามารถรับประกันได้ว่าโคเน่จะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและราคาที่ขอไว้ 20 ล้านปอนด์นั้นดูไม่มากนักแม้ว่ายูไนเต็ดจะมีอูกาเต้เป็นเป้าหมายหลักในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างไรก็ตามด้วยข้อตกลงที่ยังคงไม่สามารถหาข้อสรุปได้ในขณะนี้ทำให้โกเน่อาจจะเป็นทางเลือกที่คุ้มราคาและสะดวกสบาย อีกทางเลือกที่เป็นไปได้สำหรับยูไนเต็ดคือโซฟิยานอัมราบัตซึ่งยังอยู่ในรายชื่อผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางของสโมสรนักเตะทีมชาติโมร็อกโกรายนี้ถูกยืมตัวไปเล่นให้กับยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ทำผลงานได้ไม่สม่ำเสมอนักในการลงสนามช่วงแรกโดยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพียง 10 เกมเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกตลอดทั้งฤดูกาลแม้ในตอนแรกดูเหมือนว่าแมนยูไนเต็ดจะไม่ใช้เงื่อนไขซื้อตัวตามที่ระบุไว้ในข้อสัญญาการยืมตัวแต่ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ทีมแชมป์ FA คัพอาจกลับลำและเลือกที่คว้าตัวแข้งวัย 27 ปีรายนี้แบบถาวร แฟนแมนยูจับตาร้านภูเมืองพอดีหันราคาทีมเต็งคว้าไอแวนโทนี่ดาวยิงทีมชาติอังกฤษเดินทางมารายงานตัวกับต้นสังกัดเป็นวันแรกแล้วเมื่อ 5 สิงหาคมหลังผ่านการรับใช้ชาติในศึกยูโร 2024 ซึ่งทีมสิงโตคำรามคว้าตำแหน่งรองแชมป์เป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกัน ด้วยเหตุที่นักเตะเหลือสัญญาแค่ปีเดียวและประกาศไม่ลงน้ำหมึกเพิ่มทำให้เชื่อกันว่าเขาจะได้ย้ายไปเล่นให้กับทีมที่ใหญ่กว่าสมใจในซัมเมอร์นี้ขณะที่โทมัสแฟรงก์กุนซือทีมเดอร์บียังหวังว่าสตาร์ดังจะรับใช้สโมสรต่อในซีซั่นหน้ากระทั่งล่าสุดเบ็ดวิกเตอร์ปรับอัตราต่อรองทีมเต็งที่จะได้ตัวโทนี่โดยพวกเขาหันราคาผีแดงขึ้นเป็นเต็งหนึ่งต่อการคว้าตัวพ่อค้าแข้งวัย 28 ปีไปร่วมทัพเนื่องจากราสมุสฮอยลุนหัวหอกทีมชาติเดนมาร์กต้องร้างสนามไประยะหนึ่งจากอาการบาดเจ็บในเกมอุ่นแข้ง นอกจากนี้อนาคตของเจดอน ซานโชในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนแม้เขาจะกลับมาลงสนามให้ทีมได้แล้วหลังเคลียร์ข้อบาดหมางกับเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมได้เรียบร้อยเนื่องจากเจ้าตัวถูกลือกับปารีสแซงต์แชร์กแมงที่กำลังมองหาตัวแทนของคาริยันเอ็มบัปเป้และอาจทำให้แมนเต็ดขายออกจากทีมเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายตลาด อย่างไรก็ดีเบ็ดวิกเตอร์เชื่อว่าเทนฮากต้องการเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นอันดับแรกหลังจากเลนี่ โยโร่ที่เพิ่งย้ายมาจากลีลหมาดๆล้มเจ็บยาวเช่นกันในเกมอุ่นแข้งโดยพวกเขาตั้งอัตราต่อรอง1-4 เท่ากันสำหรับกรณีของจารัดแบรนด์เวตกับมัตไทเดลิกกองหลังทีมเอเวอร์ตันและบาเยิร์นโดยเชื่อว่าผีแดงจะได้ใครคนหนึ่งจาก2รายนี้แน่ สำหรับกรณีอัตราต่อรองของโทนี่หันราคายกให้แมนเต็ดเป็นเต็ง1 2-1 ตามด้วยสเปอร์ 3-1 และอาร์เซนอล 4-1 ต่อโอกาสได้ตัวอดีตกองหน้าทีมนิวคาสเซิล เอริค เทน ฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังชั่งใจอยู่ว่าเขาจะปล่อยโทบี้คอนเยอร์กองกลางดาวรุ่งวัย 20 ปีออกไปแบบยืมตัวดีหรือไม่ในซัมเมอร์นี้สองผู้เล่นพลังหนุ่มอย่างคอนเยอร์และแฮร์รี่อาร์มาสแบ็กซ้ายอนาคตไกลได้ไปทัวร์สหรัฐอเมริกากับทีมช่วงปีซีซั่น 2024 และได้โชว์ฝีเท้าให้แฟนๆได้เห็น โดยทั้งคู่ได้รับโอกาสลงเล่นไป 5 นัดจากทั้งหมด 5 เกมที่แมนเต็ดลงเตะอุ่นเครื่องซึ่งทั้งสองได้รับคำชมพอสมควรตามรายงานจากดีแอตเลติกระบุว่าอาร์มาสวัย 17 ปีน่าจะอยู่กับสโมสรต่อไปแต่รายของคอนเยอร์บอสปีศาจแดงยัง 50-50 อยู่ว่าจะเก็บเขาไว้กับทีมต่อไปแล้วค่อยๆส่งลงเล่นตามความเหมาะสมหรือส่งตัวไปเก็บเลเวลกับสโมสรอื่นในซัมเมอร์นี้ซึ่งเขายังไม่เคยถูกส่งไปให้ทีมอื่นยืมใช้งานเลยในอาชีพค้าแข้งของเขา ทั้งนี้โทบี้คอนเยอร์มีสัญญากับยูไนเต็ดจนถึงมิถุนายน 2027 บวกออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปี โพสต์แรกเลนี่ โยโร่กองหลังคนใหม่ของแมนยูเคลื่อนไหวผ่านสื่อโซเชียลแล้วหลังเข้ารับการผ่าตัดเท้าเป็นที่เรียบร้อยหลังผ่านขั้นตอนการผ่าตัดเรียบร้อยโยโร่โพสต์ลงสื่อโซเชียลแล้วเมื่อวันอังคารที่ 6 สิงหาคมขณะนอนอยู่บนเตียงคนไข้มันเป็นการเริ่มต้นที่ผมไม่ต้องการเลยแต่นี่คือฟุตบอลการผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขอบคุณข้อความสนับสนุนจากพวกคุณตอนนี้เป็นเวลาที่ต้องอดทนและเริ่มต้นฟื้นฟูสภาพร่างกายและพบกันในเร็วๆนี้ด้วยความแข็งแกร่งที่มากขึ้นหลังมีอันต้องร้างสนามไป 3 เดือนมีการคาดหมายว่าโยโร่จะพลาดการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก 10 นัดแรกซึ่งแมนเต็ดจะต่อกรกับทีมแกร่งอย่างลิเวอร์พูล สเปอร์ แอสตันวิลล่าและเชลซีรวมถึงเกมยูโรปาลีกขณะเดียวกันหากเขาฟื้นร่างกายได้ตามกำหนดก็เชื่อว่าเกมแรกที่โยโร่จะลงเล่นให้ผีแดงในซีซั่นหน้าจะเป็นแมตช์ต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 9 พฤศจิกายน เบอร์ที่คุ้นเคยแมนยูแจงหมายเลขเสื้อโจชัวเซิร์กเซ่โจชัวเซิร์กเซ่ถูกผีแดงคว้าตัวมาจากทีมโบโลญญาในลีกเมืองพิซซ่าโดยสตาร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เซ็นสัญญากับทีมดังของพรีเมียร์ลีกเป็นเวลา 5 ปีกระทั่งล่าสุดเมื่อ 6 สิงหาคมแมนเต็ดประกาศหมายเลขเสื้อของดาวเตะดัชออกมาแล้วว่าเขาจะได้สวมเสื้อหมายเลข 11 ซึ่งเดิมตกเป็นของราสมุส ฮอยลุนด์ศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กที่ซีซั่นหน้าได้อัปเกรดไปสวมเสื้อหมายเลข 9อย่างไรก็ดีโจชัวเซิร์กเซ่ตัวรุกวัย 23 ปีมีความคุ้นเคยกับเบอร์ 11 เป็นอย่างดีเนื่องจากในซีซั่นแรกหลังย้ายจากบาเยิร์นมาร่วมทีมโบโลญญาเขาสวมเสื้อเบอร์นี้ก่อนย้ายไปใช้หมายเลข 9 ในซีซั่นที่ผ่านมาขณะเดียวกันสมัยเป็นขุนพลทีมเสือใต้เซิร์กเซ่สวมเสื้อหมายเลข 11 แถมเขาสวมเสื้อเบอร์นี้ช่วงที่รับใช้ชาติชุดเยาวชนเช่นกัน แฟนแมนยูหัวจะปวด อ็องเดร โอนาน่านายทวารทีมแมนเต็ดเป่าประกาศชัดเจนไม่ขอเปลี่ยนแนวทางการเล่นที่โลดโผนแม้จะก่อความผิดพลาดในบางนัดจนส่งผลเสียต่อทีมหลังประเดิมซีซั่นในพรีเมียร์ลีกโอนาน่าสร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับสาวกเรดอาร์มี่จากการเล่นที่เสี่ยงเก็บบอลไว้กับตัวนานและทำให้สโมสรมีผลงานที่เลวร้ายในหลายๆนัดกระทั่งในการออกทัวร์อเมริกาช่วงปรีซีซั่นจอมเซฟชาวแอฟริกันยังก่อความผิดพลาดไม่เลิกจากการเล่นที่โลดโผนซึ่งแม้จะทำให้ทีมเสียหายแต่ล่าสุดเจ้าตัวยืนยันกับสื่อว่าไม่มีทางเปลี่ยนสไตล์การเล่นของตัวเองแน่ ใช่นี่แหละตัวตนของผมผมคิดว่าคุณจะได้เห็นในอีกซีซั่นนี้เพราะผมจะเสี่ยงอีกมากผมสามารถบอกคุณล่วงหน้าให้เตรียมตัวได้เลยเพราะมันจะเกิดขึ้นอีกในซีซั่นนี้เชื่อใจผมได้ ผมจะสนุกมากขึ้นเมื่อซีซั่นเริ่มต้นโอนาน่าให้สัมภาษณ์เมื่อ 6 สิงหาคมก่อนเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เสาร์นี้ มันเป็นเพราะว่าทีมที่ดีที่สุดในโลกต่างก็เสี่ยงทั้งนั้นการสร้างเกมจากแดนหลังเป็นสถานการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่ต่อสู้กระโจนเข้ามาเผชิญหน้ากับคุณแบบตัวต่อตัวได้หรือเมื่อพวกเขาเข้ามาเพรส3หรือ4คนสำหรับผมเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องตระหนักสิ่งนี้และตัดสินใจอย่างดีที่สุดเพื่อทีมผมพร้อมรับผิดชอบผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ตอนแรกเริ่มมันเป็นเรื่องที่แปลกสำหรับผมเพราะผมไม่คุ้นกับประเทศนี้แต่ผมรู้สึกดีผมมีทีมและเพื่อนร่วมทีมที่ดีสตาฟและแฟนบอลทำให้ผมรู้สึกสบายใจเช่นกันดังนั้นผมจึงแฮปปี้กับที่นี่ผมคิดว่าผมรู้สึกว่าที่นี่เป็นเหมือนบ้านเมื่อ6 เดือนก่อนไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปักหลักในประเทศใหม่ลีกใหม่และผู้คนที่อยู่รอบข้างแต่เพื่อนร่วมทีมช่วยผมได้มากดังนั้นผมจึงแฮปปี้ ผีปัด3ข้อเสนอขอซื้อแม็กโทมิเนยืนราคา 30 ล้านปอนด์อนาคตของสกอตแม็กโทมิเนยังคงตกอยู่ในเครื่องหมายคำถามในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธ3ข้อเสนอล่าสุดที่เข้ามาและยืนกรานค่าตัวที่พวกเขาตั้งเอาไว้ที่ 30 ล้านปอนด์การเจรจาระหว่างแมนเต็ดและฟูลแลมยังคงดำเนินต่อไปในขณะที่มีรายงานว่าปีศาจแดงปฏิเสธ3ข้อเสนอสำหรับแม็กโทมิเนแม้ว่าพวกเขาจะต้องขายนักเตะออกไปก็ตาม รายงานยังระบุว่าพวกเขายังคงยืนกรานที่จะได้ข้อเสนอมูลค่า 30 ล้านปอนด์ตามรายงานของ The Independent การมาของโจชัวเซิร์กเซ่และเลนี่โยโรทำให้แมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องขายนักเตะออกไป เพื่อให้เป็นไปตามกฎผลกำไรและความยั่งยืน และเพื่อดำเนินการซื้อขายนักเตะรายอื่นๆ พวกเขาต้องการขายนักเตะอีก 5 ราย แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถขายนักเตะที่ตั้งใจเอาไว้ ซึ่งรวมถึงเจดอน ซานโช อารอน วันบิสกา กาซิมิโร่ และวิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ยังไม่มีความเป็นไปได้ที่ข้อเสนอสำหรับแม็กโทมิเนจะเกิดขึ้นในขณะนี้ โดยรายงานยังระบุเพิ่มเติมว่าข้อเสนอจากทางฟูแล่มยังไม่ได้ใกล้เคียงกับราคาที่แมนยูไนเต็ดตั้งไว้มากนัก แมนยูไนเต็ดต้องดิ้นรนอย่างหนักในการเคลียร์แข้งเดดวูดออกจากทีม เนื่องจากตลาดนักเตะที่ซบเซาในขณะที่ทีมจากซาอุดิโปรลีกก็ลดความเคลื่อนไหวลงในช่วงซัมเมอร์นี้ สโมสรอื่นๆในพรีเมียร์ลีกก็กำลังพิจารณาเรื่อง PSR ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ผู้เล่นในทีมชุดใหญ่บางคนของโอลด์แทรฟฟอร์ดยังได้รับค่าจ้างที่สูงลิ่ว ส่งผลให้ผู้ที่สนใจก็ไม่เต็มใจที่จะจ่ายค่าเหนื่อยจำนวนดังกล่าว ซึ่งเป็นปัญหาอีกประการหนึ่งที่เกิดจากนโยบายการสรรหาผู้เล่นก่อนหน้านี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ